บินเลยแม่ ห่านออกจากคอกนะ หยับไปอีก หยับไปอีก มันจะหัวปุก เถิบไป เถิบไปอีก
ไปอีเย่ง
ไปใส่เกิบก่อนลูก เกิบอยู่ไส
หาหัวเปิ้น คนขาเย่งขาแย่งมา
ไปใส่เกิบก่อน พู้นน่ะ ไปเอาเกิบอีหล่าอยู่ไส ไปเบิ่งดูเกิบนำยายหั่นไป
อันนี้ลูก นี่ลูก อ่ะ
ไปเอาเกิบ ไปใส่เกิบก่อน ไปใส่เกิบก่อน
ให้แม่ใส่ให้ เอา เอา ใส่เกิบลูก ใส่ให้ลูกนะแม่ ใส่ ใส่ก่อนลูก
ไปให้ยายใส่ให้ไป ถือไป
โอ้
ไปทางพุ้น
หัวดำปึ้ง
ไปทางพุ้น ไปทางพุ้น อ้อม ไปทางพุ้น มันปาบ่ได้ เห็นบ่น่ะ มันโป่ง
มาพี่ มาพี่ มา มายายใส่ให้มา เอานั่งลง นั่งลง เออ โอ้ย รู้จักความปันหมาน้อยเลย ใจ ทางใด ทางซ้าย ทางขวา
ได้เบิด
เอาแม่นบ่ เกือบผีบ้าที่เป็นจั่งซั้นบ่ เดี๋ยว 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 เบิ่ง เบิ่ง ยายบ่ทันได้รัดน่องให้ เดี๋ยว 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 บ่ทันได้รัดน่อง เอาไปอันนี้ ก้อยอันออกไปอีหยัง
จาง นิ้วจาง
ไปแล้ว เอาสายเกิบลูกกูปีนออกแล้ว
ไปให้ยายใส่ให้ใหม่ไปลูกไป ถือไปเด้อ ถือไป ถือไปหายายใส่ไป
มายายใส่ให้ลูก เอามาพี่ มา มายายใส่ให้มาลูก เออ เอาเกิบมานำลูก เอาเกิบมานำ
เอาเนี่ย เอาเกิบไปนำ เอาไปให้ยายเด้อ ยายใส่ให้ใหม่
ออกบ่ จับเจียงเข้าป่าพุ่นเนาะลูกหล่ะ โอ้ย เกิบอันนี้ ได้เบิ่งอีก้อยอีหล่า อีป้าแยม เอาสายมันพับบ่หั่น เลยออก ไป เอาเกิบออกจากทางลูกเนี่ย มันจะไปเหยียบ
ไป
มันก็เตะไปลูก ยายเป็นหวัดก็ยายปวดหัว
ตากอันนั้นเด้แม่ ตากหมอกแต่เช้า ตากมันค้าง เป็นอะไรลูก เสือเหรอ เสือใช่ไหม ว้า อย่าไปจับ อย่าไปจับ แอะ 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 สกปรก มันสิบาดมือ หั่นน่ะ หั่นน่ะ บ่แม่นบาดแล้วบ่หั่น